นะครับช่องปึ๊กว่าแฟมิลี่ ค่ะไปกันค่ะ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางครับ น้องเหมียว สายไปติดปล่อยเมียว ใช่ไหมใช่กันเลยนะ แม่เต้น
ยึดหลักความปลอดภัยไว้ด้วยนะ แยกบาง
ถึงแล้ว
ตีนเราเจ้าจันเป็นขากับมัน
หอมอ่อนปานนั้นนะ ตาวันนี้ ไป
วันนี้นำได้นะ
ปิดคลิปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย